สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็เป็นเลโก้เป็นตัวสุดท้ายนะครับในซีรีส์เลโก้ซีรีส์นี้นะครับผมก็ นี่ครับก็เป็นตัวซาคุแดงครับผมก็ปิดฉากด้วยความร้อนแรงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะดู ด้านในกันดีกว่าด้านหน้าก็จะเป็นกับเป็นยานมาให้นะครับแล้วก็เป็นตัวซาคุนะครับด้านบนก็จะบอกเป็นตัวที่แปดนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวิธีการประกอบตัวยาน ตัวยานดูใหญ่แต่ว่าการประกอบก็ดูไม่ค่อยจะ ยากเท่าไหร่นะครับผม มาแกะประกอบกันเลยครับ นี่ของตัวซาคุเนี่ยจะเหมือนตัวซาคุเขียวนะครับจะเป็นแบบชิ้นส่วนแยกมาให้แบบนี้ครับ เหมือนเราประกอบตัวกันพลานะครับผม นี่แกะออกมาแบบนี้ครับ ตัวยานนี่ครับตัวซาคุแดงเนี่ยมีเป็นปืนมาให้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบซาคุก่อนแล้วกันครับ ตัวหัวเนี่ยจะมีเป็นเพียงหนึ่งตาเดียวนะครับตัวนี้ ใส่แขนเข้าไปครับ นี่ดูครับดีเทลลวดลาย ก็ถือได้ว่าดูดีนะครับผมใส่เกราะเข้าไปผมเกราะเกราะ นี่ครับดูแบบดูเท่ขึ้นมาเยอะเลยครับผมแล้วก็ ตัวหัวนะครับผม ก่อนใส่เราจะมาประกอบส่วนนี้ก่อนครับ นี่ โคตรเท่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วก็นำมาสวมเข้าไปครับผมนี่ครับ ก็จะได้ตัวซาคุแดงครับผม รายละเอียดดีเทลก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมตัวนี้คือ ถ้าเราแบบตัดเส้นสักนิดสักหน่อยนะผมสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวยานกันต่อนะครับผม มาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับใช้ เอาตัวนี้ เข้าไปเชื่อมครับ ชิ้นนะครับผม ติดทางด้านหลัง โอเค เรียบร้อยครับผม เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่สอง จะทำด้านหน้านะครับกับด้านหลังเพิ่มมา ลักษณะยานเหมือน คล้ายๆกับตัว เหมือนกันหรือเปล่าเนาะ นี่จะเป็น ZAKU เขียวนะครับผม ลักษณะการประกอบก็น่าจะเหมือนเหมือนกันครับ ติดแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับ แล้วก็ติดเข้าไปครับ ด้านบนนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งและสองนะครับ ถัดมาขั้นตอนที่สามจะในส่วนของตัวปีกของตัวยานนะครับ ใช้ สองชิ้นนี้ครับ แล้วก็ด้านบนก็จะ ตัวปีก ปีก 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 นี่แบบนี้ครับ ด้านหลัง ส่วนนี้ นี่ เนี่ยเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับ แล้วก็ติด สติกเกอร์เข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็นำมา ต่อเข้าไปกับตัวยานครับ นี่ผมแล้วก็ด้านบนนะครับผม ใส่ตัวนี้ปิดเข้าไปครับ ชิ้น ด้านหลัง โอเคนี่เรียบร้อยก็ขั้นตอนที่สามหนุ่มขั้นตอนที่สี่ นี่ครับจะเป็นเหมือนแต่ง ตัวปีกนะครับกับ ติดทางด้านหน้านะครับผม ก็ตัวปีกเนี่ยเราจะใส่ ชิ้นนี้เข้าไปครับ นี่แบบนี้สองข้างเลยนะครับ พลิกมาทางด้านบนครับผม แบบนี้ผมถัดมาด้านหน้าครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็ทำการติด ตัวสติกเกอร์ครับผม นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ เราจะมาติดอันนี้ เข้าไป สุดท้ายผมตัวนี้ อ๋อจะติดตรงปีกครับ แก้ไขนิดนึงครับ นี่ มีชิ้นส่วนตรงนี้ จะติดตรงนี้ผมก็ไม่เป็นไรผมแบบนี้ก็สวยแล้วนะครับผม แล้วก็นำตัว ZAKU เนี่ย มายืน แบบนี้ก็ได้ครับ นี่ยืนเท่ๆแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ ถืออาวุธปืนนะผมที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่แปดก็เป็นซาคุ ตัวสีแดงนะครับผม ก็คลิปนี้มีที่จริงมันสามารถที่จะรวมร่างกันได้นะแต่ว่า บริเวณกล่องเนี่ยไม่ได้บอกวิธีการ ในส่วนของตัวรวมกันนะครับผมก็ ก็เลยไม่รู้ว่าจะ รวมกันยังไงนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าเนี่ยตัวเลโก้เนี่ย ก็มาคอยติดตามชมแล้วกันนะว่าจะเป็นซีรีส์อะไรนะครับผม ก็คลิปนี้จากกันไปกับตัวซาคุแดงครับผมเป็นตัวสุดท้ายของทางเลโก้กันดั้มครับผมในซีรีส์นี้ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ